ควันธูปลอยอ้อยอิ่งในศาลเพียงตาเก่าคร่ำ เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงมคล้ายกลองประโคมโหมโรง ผมชื่อหมวดชาติ เป็นลูกหลานคนตรังโดยแท้ วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาสืบคดีฆาตกรรมที่เขาพับผ้า คดีนี้แปลกประหลาดกว่าคดีไหนๆที่เคยเจอ ศพถูกพบในลักษณะพับตัวเหมือนผ้าที่ถูกพับเก็บอย่างดี มือทั้งสองข้างแนบลำตัว ขาเหยียดตรง ศีรษะก้มลงจนชิดเข่า ใบหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษ ชาวบ้านแถวนี้ร่ำลือกันว่า เขาพับผ้าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย ใครล่วงเกินมักเจอดี แต่ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ผมเชื่อในหลักฐานและเหตุผล ทีมของผมเริ่มเก็บหลักฐานรอบบริเวณศพ แต่ยิ่งค้นก็ยิ่งเจอเรื่องแปลกๆ รอยเท้าประหลาดที่ไม่ได้เป็นของคนหรือสัตว์ชนิดไหน เส้นผมสีขาวยาวผิดปกติ และกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงที่โชยมาเป็นระยะระยะ คืนนั้นผมพักค้างแรมที่หน่วยพิทักษ์ป่าใกล้กับเขาพับผ้า กลางดึกผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเหมือนมีคนกระซิบข้างหู แผ่วเบาราวลมพัด ผมพยายามเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นเหมือนกำลังเรียกชื่อผมซ้ำๆ ชาติ ชาติ ผมลุกขึ้นเดินออกไปนอกหน่วย แสงจันทร์สาดส่อง เขาพับผ้าทอดเงาตะคุ่มน่ากลัว ผมตัดสินใจเดินขึ้นเขาไปตามลำพัง ภาพที่เห็นทำให้ผมขนลุกซู่ ศพของผู้ตายลุกขึ้นยืน ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่ผม มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ผมพยายามยกปืนขึ้น แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ มันยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าผม ความเย็นเยียบแทรกซึมเข้าไปในกระแสเลือด แก ต้อง เป็นเหมือนฉัน เสียงแหบพร่าดังออกมาจากปากของศพ ผมกรีดร้องสุดเสียง สติผมดับวูบไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้า แสงแดดส่องจ้า ผมนอนอยู่หน้าหน่วยพิทักษ์ป่า ทีมของผมเข้ามาช่วยพยุงผมขึ้น ทุกคนมองผมด้วยสายตาแปลกๆ ผมถามถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ทุกคนบอกว่าผมคงแค่ฝันร้าย เมื่อผมมองลงไปที่มือของตัวเอง ผมก็ต้องตกใจสุดขีด ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมเริ่มมีเส้นผมสีขาวแซมขึ้นมา และกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาจากตัวผม ผมรู้แล้วว่าเขาพับผ้าไม่ได้หลับแค่ชื่อ